กลับมาอีกครั้งครับ ตอนนี้ตี้ warp มาอยู่ที่ร้านราดหน้าพี่เพชรฮะ มา นี่มันเป็นกองอะไหล่เก่าของคัน E 230 เนาะที่เราจะไปย้ายของ E 55 ตอนเนี้ยรถมันใกล้เสร็จแล้วอยู่ที่อู่ เดี๋ยวตี้จะไปที่อู่ดูทีว่ามันขาดเหลืออะไรบ้าง แต่ทางอู่เขา list มาแล้วล่ะว่าของอะไรที่ขาดบ้าง ของที่ไม่ได้มาจากท้ายรถ E55 น่ะก็เยอะพอสมควร อาจจะต้องใช้ของ E 230 เดิมมาผสมกันอีกทีนึงก็ใช้อะไรบ้างไม่รู้เดี๋ยวต้องมานั่งคุยกันแล้วครับเนี่ย เยอะ เยอะมาก นี่คือแผงปิด ถังน้ำมัน ซึ่งไม่มีแต่อันนี้ต้องแบกไปแล้วเรายังขาดกรุฝาท้าย บังแดดมือจับอะไรนู่นนี่นั่น จุกจุกจิกจิก เยอะมากเลย ต้องหาก่อนอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปคลังสมบัติแป๊บนึง หม้อนี้สิ่งที่เราต้องใช้อ๋อไม่ใช่ แผงลำโพง โอ้ย ประตูสี่ ของเยอะฮะ แต่ว่า ไม่รู้อยู่ที่ไหนบ้างจำไม่ได้ เจอไหมเนี่ย อันนี้พวกแพท้ายกันชนเดิมแตกละเอียดมันก็เกลียดไปหมดแล้วเนี่ย เอ๊ะผมว่ามันน่าจะอยู่ใต้เนี่ยเราต้อง ยก ตอนนี้ที่ออกจากร้านราดหน้าพี่เพชรตรงแจ้งวัฒนะแล้วกำลังจะกลับไปที่อู่เบนซ์ LR ครับ ปรากฏว่ามาเอาของ พวกกู่ท้ายรถนู่นนี่นั่นอะไร ไม่เจอเลยเจอแผงปิดถังน้ำมันอย่างเดียวเอง มันมีของหลายชิ้นยังอยู่ที่บ้านตี้อีกที่หนึ่งอยู่ที่อู่น้องปั้นด้วย คือของมันกระจายหลายที่มากแล้วมันไกลมากแต่ละที่แล้วมันหลายเดือนแล้วตี้ก็จำไม่ได้ว่าอะไรมันอยู่ที่ไหน ตอนนี้ก็เรียกว่าขับรถไปเก้าอี้ดนตรีวนหาของ ว่าของชิ้นนี้อยู่ที่ไหนบ้างว่าไปตามล่าแล้วกลับไปที่อู่ที ปวดหัวเลย เพราะว่า เราไม่ได้เอาของไว้ในที่เดียวอะฮะ ของมันอยู่หลายที่อะมันก็เลยลำบากฮะ เดี๋ยวยังไงตอนเนี้ยอู่มันตอนนี้มัน4 โมงกว่าแล้ว ตีรีบกลับไปอู่ก่อนเพื่อไปคุยงานกับช่างเอิร์ธก่อนว่า อะไรที่มันขาดหายแล้วอะไรที่เราหาไม่ได้จริงๆแล้วต้องให้เขาช่วยซื้อให้หรือตี้ซื้อเองเนี่ย เดี๋ยว ไปว่ากันที่อู่เดี๋ยวตอนนี้รีบทำเวลา warp ไปก่อนครับผม วันนี้เอารถบ้านขนของมาด้วยเนี่ยเด้งดึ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 งเลยแอร์ไม่เย็นอีกเนี่ยแดดเปรี้ยงเลยขอบ่นหน่อยขอบ่นหน่อยหาเรื่อง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่อู่เบนซ์ LR ครับผม สวัสดีครับ เป็นคันแล้วครับผมข้างใน เริ่ม โอ้ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นเยอะ ไอ้พวก ผ้าที่มันห้อยๆเขาก็เก็บให้เรียบร้อยแล้ว เหลือยังเบาะยังไม่ได้ประกอบไอ้พวกหนังพวกเนี้ยที่มันถลอกปอกเปิกพวกเนี้ยเดี๋ยวยังไงตี้ต้องไป หุ้มใหม่ไปจัดการใหม่หมดแล้วแต่ตอนเนี้ยปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องท้ายรถครับ ยังเปิดไม่ได้อยู่ เนี่ยตอนเนี้ยไอ้พวกพลาสติกปิดทั้งหมดเนี่ย หาไม่เจอครับ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนไม่รู้ว่าอยู่ที่อู่ไหนอยู่ที่ตรงไหนเลยหาไม่เจอ จำไม่ได้ว่าพอรถมันย้ายไป 3-4 อู่อะตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ของที่มันขาดไปเนี่ย มันอยู่ที่อู่ไหน อยู่ที่อู่สีหรือเปล่าหรืออยู่ที่นี่หรืออยู่ที่บ้านตี้หรืออยู่ที่บ้านพี่เพชรหรืออยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เพราะของเก็บอยู่มัน5ที่ โอ้โห เหนื่อยวะ คิดแล้วเหนื่อยใจคือเห็นไหมแบบที่พูดไปในหลายคลิปก็คือการปั้นรถหนึ่งคันเนี่ยมัน ถ้าเราซื้อรถที่เสร็จแล้วเราได้ขับรถคันนั้นเลย แต่ถ้าเรามานั่งทำเองเนี่ยแล้วมันใช้ระยะเวลาแล้วคือเราไม่ได้เป็นอาชีพหลักในการทำอ่ะ ของมันโดนย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งไปแต่ละที่ไปแต่อะไรเงี้ย แล้วก็เกิดการหายครับแล้วก็หาไม่เจอก็ต้องวิ่งไปตามซื้อใหม่ ตายครับตายอย่างเขียดเพราะว่าเรามาให้ที่นี่ทำเนี่ยเขา ก็ช่วยดำเนินการซื้อของให้ได้แหละแต่มันก็ลำบากเขาอะเนาะเราก็อยากช่วย ให้เขาไวขึ้นให้เขาประหยัดค่า เราประหยัดค่าใช้จ่ายเขาประหยัดเวลาอะไรประมาณนี้ฮะ แต่ตอนเนี้ยต้องไล่อีกหลายอย่างเลยให้ระบบในรถอะมันสมบูรณ์เราต้องหาของให้เจอก่อนด้วยไม่รู้อยู่ที่ไหนโอ้ยคิดแล้วปวดหัว <laughs> เดี๋ยวรอช่างเอิร์ธอยู่เขาติดลูกค้าคันหนึ่งเดี๋ยวลองคุยเขาอีกทีว่า เรื่องระบบนู่นนี่นั่นตอนเนี้ยที่รถมันมีปัญหาเราต้องทำยังไงครับผม คือกล่องที่ติดมากับรถใช้ไม่ได้กล่องที่ซื้อมาก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมพี่
ครับระบบมันค่อนข้างยาก ระบบ
มันไม่ได้เสียที่กล่องป่ะอย่างนี้มันเสียที่อื่นหรือเปล่า
ผมเอากล่องช้างมาใส่มันทำงานครับ
แล้วก็มีกล่องของที่นี่ใช่ไหมพี่
กล่องบอกเลย
ก็คือน่าจะกล่องข้างขวามีปัญหา
ครับใช่ครับ
เอาง่ายๆว่าไอตัวที่เอามาก็เสียเหมือนกันว่างั้นเถอะ
ครับ
โอเคก็คือตัวนี้ใช่ไหมฮะ
อยู่ใต้ไม่ใช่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 ตัวนี้ครับอันนี้ของผม
อ๋อโอเค
อยู่ใต้เบาะครับตัวใหญ่ๆเลยครับเป็นรีเลย์ครับ ต้องเก็บครับ ต้องเดินหน้าให้มันสุดค้างไว้ประมาณ7 วิ แล้วก็ถอยครับ กดเลยนะครับ กดมันลงมาครับ แล้วครับ
ค้าง7 วินะฮะ
ก็ถอยเลยครับให้ถอยเลยครับถอยเลยได้แล้วครับแค่นี้แหละ
อันนี้พี่เอิร์ธยัดเข้าไปให้แล้วใช่ไหมฮะ
เรียบร้อยแล้วครับพวงมาลัยเก็บในภาพราคาอยู่ข้างบนแล้วครับ
อันนี้พี่ซื้อมือสองมาใส่แล้วใช่ไหมฮะตรงแดด
ผมซ่อมมาครับ
อ๋อซ่อมของที่มากันเนี่ยใช่ไหมพี่
น่าจะแตก ก็เอารถของเก่ารถนะครับซ่อมใส่
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวเบิกเอาได้ เออแล้วเดี๋ยวไอ้กล่องตัวที่เอามาก็คือตัว ยังอยู่นี่ใช่ไหม
เอาไปเปลี่ยนครับ
ต้องเอาไปเปลี่ยนเดี๋ยวต้องให้พี่ถอดป่ะหรือว่าต้องไงเอ่ย
อยู่กับพี่วันครับ
แอร์ไอคอยเย็นเปลี่ยนแล้วใช่ไหมตู้แอร์
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
เรียบร้อยหมดแล้ว
ไฟหน้าปัดก็ดับหมดทุกอย่างแล้วครับไม่มีอะไรโชว์แล้ว
เออ
เหลืออะไรกันเดียวครับ
เหลือไอ้เรื่องไอ้เนี่ยอย่างเดียวเนาะพวงมาปรับพวงมาลัยอย่างเดียวแต่ว่ามันจะอยู่กับชุดกล่องเบาะด้านขวา
พวงมาลัยอย่างเดียว ครับใช่ ผมเอาข้างซ้ายมาใส่มันใช้งานได้แต่คือกระจกมันจะทำงานสลับกันแค่นี้
อือฮึ
เอากดซ้ายมันจะเป็นขวาขวาจะเป็นซ้าย
มันลิงก์กับกล่องเบาะใช่ไหมฮะ
ลิงก์กัน
อืม
มันเป็นเมนครับมันเป็นรีเลย์ รวม ตัวนี้เป็นสวิตช์กับ control
ต้องมีอะไรปะวะ ไอ้ยางนี่มันหาเบิกได้ปะพี่
นี่เบิกครับ
มันแท้งเดียวไหมหรือเทียมก็มีอะพี่
แท้ก็โอ้หลายพันเหมือนกันนะถ้าแท้
แต่เทียมมีใช่ไหมพี่
มีหมดครับ
ไอคิวนี่น่าอยู่อู่สีมั้งเนี่ย มันหลายที่เลยก็ <laughs> จำไม่ได้
หรือจะเอาไปเก็บงานมีงานเก็บเยอะไหมครับ
ต้องไปทำภายในใหม่
เอาไปเก็บงานก่อนก็ได้ทำอะไรผมอะไรงานจะช้าผมว่า
เอางี้ เรื่องพวงมาลัยที่ปรับสูงต่ำไม่ได้เนี่ยพี่เอิร์ธแทงว่าน่าจะไปที่กล่องใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่กล่องตัวที่ติดรถเสียกล่องที่ซื้อมาใบเนี้ยก็เสียเหมือนกัน
มันข้อมูลมันจะไม่รับกันนะครับ
เบอร์ไม่ตรง
พวกโปรแกรมมาแล้วมัน ก็ตอบได้ยากนะครับ
อืม
ไอ้ตากลมเนี่ย คอมเราก็เจาะเข้าไม่ถึงเท่าไหร่
อืมแต่ว่าพี่เอิร์ธแนะนำว่า ไปลองหาอีกใบไปลองเปลี่ยนดูก่อนใช่ไหมพอพี่
ครับ
เอาใบของที่เนี้ยลองใช้ได้
ของตัวเนี้ยของรถคันนี้แหละครับแต่ตัวเอาข้างซ้ายเอาเบาะตัวนั้นมาใส่ใช้งานได้
ของรถคันเนี้ย อ่า ใช้ได้ใช้ได้อ๋อแต่ว่าถ้าย้ายกลับมาฝั่งเนี้ยไม่ได้
ทุกอย่างใช้งานได้หมด แต่มันแค่จะสลับกัน
อ่าแล้วปาร์คโทนิกใช้ได้หมดใช่ไหมฮะ
ประมาณครับ ปาร์คใช้ได้แต่หน้าจอตรงนั้นมันเป็นรายงานนะครับไฟเก่งครับมันดำ
จอเสียใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ปาร์คไม่ได้มีเสียเนาะอยู่แค่จอ
ปาร์คไม่เสียครับผมเปลี่ยนเซ็นเซอร์ให้ตัวหนึ่งเซ็นเซอร์มันเสียอยู่ตัวหนึ่ง ในเวลาเปิดกุญแจมันจะไม่โชว์นะ โชว์ข้างหน้า
มันไม่มีมือสองเปลี่ยนเลยพี่เอิร์ธตัวนี้
อะไรนะครับ
มีมือสองเปลี่ยนไหมพี่
มือสองก็ต้องไปหาตามร้าน เชียงกงเอา
พี่หาได้ <laughs> ไม่รู้มีสายหาให้ได้นะ
ต้องถามอาจารย์อมร
เดี๋ยวนะกล่องเบาะไปเอาตรงไหนนะฮะ
กองบอกแล้วครับ
ที่ว่าอีกใบที่ถอดไปแล้วพี่เดี๋ยวไปเอามาก่อน
ที่ร้านครับ
ที่วันใช่ไหมฮะ ออฟฟิศนะฮะเดี๋ยวเดินไปก่อนเดี๋ยวเขาไม่อยู่ เดี๋ยวไปตามล่ากล่องเบาะที่มีปัญหาก่อน เดี๋ยวเดินกลับมาอีกทีพี่ ตอนนี้คือ รถอะระบบมันเรียกได้ว่าจะเกือบสมบูรณ์หมดแล้วเหลือแค่เก็บรายละเอียดความเรียบร้อยจุกๆจิกๆอะเนาะ
อืม
แต่ปัญหาตอนนี้ที่มันมีปัญหาเรื่องกล่องเบาะหมายความว่ากล่องเบาะของเบนซ์หนึ่งกล่องเนี่ยกล่องมันเนี่ยจะคุมทั้งปรับสูงต่ำพวงมาลัยไฟฟ้า ปรับเบาะปรับไฟฟ้าแล้วก็ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยคือกล่องหนึ่งใบอ่ะมันจะรวมระบบทุกอย่างอยู่ด้วยกันคือถ้ากล่องมีปัญหาเนี่ย ระบบนู่นนี่นั่นมันก็จะเอ๋อไปหมดเลยในฝั่งนั้นอ่ะ คือตอนนี้เบาะปรับได้กระจกมองข้างปรับได้แต่พวงมาลัยปรับสูงต่ำเข้าออกไม่ได้ ถ้าอยากจะปรับได้ก็ต้องหากล่องใบนี้เปลี่ยนซึ่งกล่องใบนี้หาซื้อมือสองมาแล้ว ใช้ไม่ได้ กล่องที่ติดมากับรถก็ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเอาไปเอากล่องกลับมาเดี๋ยวไปลองไปเคลมก่อนแล้วเดี๋ยวลองเอาใบใหม่ของ เอาเลยนะใบเชียงกงใบใหม่อ่ะมาลองดูแล้วเดี๋ยวเรามาลองลงโปรแกรมทำอะไรดูซิว่ามัน อยู่ไหมเนี่ย สงสัยกลับกันหมดแล้วเรามาเย็นอู่เขาปิดแล้ว
ชัดเจน
ตามมา
นี่เรา บุกหลังร้านเขาเลยนะครับเนี่ย
โทษทีครับพี่เอิร์ธบอกว่าให้มาหาพี่วัน
อ๋อพี่วันเขากลับไปแล้วค่ะเขากลับไปแล้วค่ะ
อ๋อเหรอโอเค
จ้ะมีแต่พี่ลบอยู่ เอาอะไรจ๊ะ
พี่ลบกลับไปแล้วเหมือนกัน
ยังขายลบเกี่ยวกับความคิดอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อ๋อเหรอ จะเอากล่องเบาะเฉยๆครับพี่เอิร์ธบอกให้มาเอา
เอาอะไรนะลูก
กล่อง
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ
เบาะปรับไฟฟ้า
ครับ
ตามกล่องเบาะเจ้าปัญหาครับกล่องตัวนี้จะอยู่ใต้เบาะมันก็จะเป็นกล่อง control เบาะเนี่ย W210 ด้านขวา ก็เดี๋ยวต้องเอากล่องตัวเนี้ยไปเคลมครับผม มาอู่เบนซ์แต่ขับอีแดงมา ทรมานมากวันนี้ หาทำจริงๆ เดี๋ยวต้องเอาแผงอันเนี้ยไปให้ข้างหลังที่อู่เขาครับ ใช้คำว่า เจอแค่เนี้ย ยังมีอะไรไม่รู้อีกเยอะแต่วันนี้เจอแค่นี้เจอแค่นี้เอาเท่านี้ไปก่อน เดินกันไปฮะ แต่ว่า ที่ก็ยอมรับจริงนะว่าที่เบนซ์ LR เนี่ยเขา ค่อนข้างเร็วรวดเร็วมาก ในการย้ายของรถหนึ่งคันเนี่ยมันอาจจะมี detail จุกๆจิกๆเนี่ยซึ่ง
อืม
ช่างเอิร์ธเนี่ยแล้วก็ทีมงานที่เบนซ์ LR เนี่ยเขาค่อนข้างเชี่ยวชาญ เขาทำเป็นกิจวัตรอะเอางี้ดีกว่าคือฝ่ายซ่อมอ่ะเขาก็ซ่อมไป service ก็ service ไปดูแลเรื่องฮอนเกียร์ทำเครื่องอะไรก็ทำไปแต่ว่าไอ้เรื่องงานย้ายของสับ ตากลมเป็น E55 ตัว211เป็น E63 หรือ S Class W140 ที่เป็น S280 อะไรเงี้ยย้ายเครื่องเป็น500 500 ME คันเร่งไฟฟ้าอะไรเงี้ยเขาก็ ทำที่เนี่ยแหละ เยอะ หอบแล้ว เหนื่อยใส่แมสหายใจไม่ค่อยออก นะฮะ โอ้ย นี่ ตี้คิดว่าอาทิตย์หน้าอาจจะได้เอารถกลับเอาไปทำอย่างอื่นต่อนะ จะได้ไปป่าวะไอตัวนี้มันจะอยู่ เนี่ยมันจะปิด อยู่ตรงเนี้ย
อืม
แต่มันยังมี อะไรไม่รู้อะเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวคงต้องรื้อออกอีกทีนึง เพราะว่า พี่โอ๋พี่เอิร์ธเจอแต่อันเนี้ยชิ้นเดียวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่ถกทิ้งเลยก็ได้ แต่เดี๋ยวไอ้ซ้ายขวาเนี่ยเดี๋ยวตี้ไปหาก่อน ว่าอยู่ไหนวะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน เนาะก็ประมาณนี้ แต่วันนั้น พี่เป็นคนรื้อออกใช่ปะหรือว่าตอนเอารถมามันไม่มีอยู่แล้วเนี่ยจำไม่ได้จริงๆตอนที่มารอบแรกเลยอ่ะเหมือนว่ามีมานะ
ต่อซันรูฟไหมครับ
ตอนจอดทะลุอ่ะเอามามีกู่มาไหม
ไม่แน่ใจ
คุ้นๆว่ามีนะคุ้นๆว่ามี
น่าจะมีแต่เอากลับไปแล้ว
จำได้ว่ามีเพราะรื้อ ใช่ไหมแต่เอากลับไปที่ขนของวันนั้นอ่ะใช่ไหม
เอากลับไปหมด ครับ
โอเค
เอากลับไปหมดแล้วเพราะไม่มีอะไรเหลือแล้วนี่
เดี๋ยว เพราะไอ้ถ้า
เนี่ย
ไอเนี้ยไอเนี้ยกับไอพวกเนี้ยมันก็ควรจะอยู่ด้วยกัน
แต่ช่วงนี้ก็ต้องเบิกใหม่นะครับรางน้ำ
แพงเลยพี่
จะมีรางน้ำ
ไม่มีเทียมเนี่ยพวกนี้
สภาพไม่สวย
ที่ติดมามันกรอบหมดแล้วใช่ไหม
มันหลุดไป
โอเคเข้าใจพี่เปื่อยหมดละ มัน มือสองมันต้องคุยอ่ะแล้วมีเทียมหรือเปล่าประเด็น
เทียมน่าจะไม่รู้นะครับ ของใหม่แพง
แพงใช่อันเนี้ยแพงรู้เลยว่าแพง
พันเลยแล้วก็หมุดตัวหนึ่งเป็นร้อย
ไม่มีมาเลยใช่ไหมพี่
ไม่มีครับ
โอ๊ยอะไรวะเนี่ยไม่ไรทางเยอะใช่ไหม
เยอะมาจากอู่ตีครับ
ไอพี่แล้ว
จุดจบนักปั้น
ไอไฟหน้ามันไม่ติดข้างหนึ่งใช่ไหมพี่ มัน
ไฟหน้าไม่ติดข้างหนึ่งหลอดครับ
แต่
เรายังไม่ได้เปลี่ยนหลอดครับก็คืออะไรตรงนี้ก่อน
อ๋อโอเคโอเคนี่เดี๋ยว
ก็คือระบบทุกอย่างสำเร็จก็จะ เสร็จผลก็จะไล่ไฟรอบคัน
อ๋อโอเคโอเคเพราะตอนนี้น้ำมันเข้าฝั่งนี้ด้วยแหละ เดี๋ยวค่อยมาไล่ทีไหมเพราะกะว่าจะเปลี่ยนฝาเนี่ยดีมั้ยขัดไม่น่าขึ้นเปลี่ยนฝาด้วย
ได้ครับ ล้างได้ประมาณได้
เนาะ ดูแล้วยาวพี่ <laughs> เดี๋ยวไปตามล่าของก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยว
เหลือท้ายอย่างเดียวเนี่ย
ใช่ท้ายกับไอ้กล่องบอกไปเอามาเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวไปตามล่าของอย่างอื่นไม่น่ามีนะพี่นะโอเคหมดแล้วใช่ไหมครับ
แหลกรั่วกับปั๊มก็รั่ว ปั๊ม power ก็รั่ว
ปั๊มรั่ว ปั๊ม power มันซ่อมได้ไหมครับหรือว่าต้องเปลี่ยนเลย
ปั๊มตัวนี้ไม่เคยซ่อมเพราะไม่มีอะไรครับรุ่นใหม่ ไม่น่าจะมีอะไรซ่อม
ไม่มีอะไรด้วยก็คือต้องเปลี่ยนทั้งลูก
ครับ
ของใหม่ทุนทะลักแล้วพี่คันนี้ชิบหายไปปวกแล้ว
รั่วทุกอย่าง
รั่วทุกอย่าง แล้ว ที่สตาร์ทบางทีไฟ ABS โชว์บ้างไม่โชว์บ้างนี่น่าจะเป็นที่กล่องหรือเป็นที่อะไรพี่
ไม่ครับ มัน reset ตัวเองครับ
หักพวงมาลัยซ้ายขวาก่อนใช่ไหม
ตอนนี้ผมใส่เครื่องแบตใหม่
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจ
แล้วก็
ทางนี้อย่างนี้แล้วมันจะหาย
ใช่ครับ
โอเคนี่เข้าใจ
ก็ดับ ปึ๊บ ดึงออก ท้ายทีนึงมันจะไม่โชว์ มันจะโชว์แค่ครั้งเดียวที่เราถอดแบตออก
โอเค
หมดแล้วครับแบตสปริงผมโดดให้สุดไปแล้วครับได้แค่นี้
ก็ประมาณเดิมนะพี่
มันเฟี้ยกว่าเดิมเยอะนะครับ
ตอนแรกตูดมันอ๋อเออว่ะใช่ลืมไปตูดมันโด่งปี๊ดเลยตอนแรก เปลี่ยนยางรองใช่ไหมพี่นี้หรือ
เป็นยางรอง
หนึ่งติ่ง
เหลือหนึ่งติ่งหมดแล้วครับถ้าจะให้
ตัดสปริงข้างหลังออก
ตัดแล้ว
ตัดแล้วด้วยพี่
ตัดมันแข็งนะครับ
โด่งปี๊ดเลยทำไมมันโด่งอย่างนี้วะเนี่ย
อันนี้ก็แข็งแล้วไปลองขับดูครับ แข็งกระด้างเหมือนกันนะ ต้องใส่สปริงโหลด
แต่นี้มันเป็นสปริงเดิมใช่ไหมพี่
ครับสปริงเดิม
เดี๋ยวขอลองวนดู เล่นๆนิดนึงก่อน โอ้โห อ่ะฮะรอบที่แล้วอ่ะตีขับมาแบบว่า รถมันไม่มีอะไรเลย รอบนี้ก็จะเป็นการลองขับ แบบสั้นๆแถวอู่แถวอู่เหมือนเดิมแต่ว่ารอบเนี้ยมีกระจกแล้ว นะครับตากล้องครับตากล้องไม่ต้องห่วงรอบนี้มีกระจกแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวตี้จะลองไป <laughs> ยังชิบหายไปปวกเลยฮะ อันนี้เรียกว่าลองวนเล่นก่อนเนาะ ว่ามันเป็นยังไง แต่ก็ได้มันก็ได้ขับแล้วล่ะคันนี้มันก็ตี้ก็ขับจาก ฝั่งเลียบด่วนมาอู่เนี่ยวันนั้นอะแต่ว่าวันนั้นมันมีเบาะตัวเดียว ภายในมันไม่มีอะไรเลยอะ บอกแล้วว่า ทำรถหนึ่งคัน ไม่ใช่เรื่อง entertain เลย อ๋อปลั๊กโทนิกใช้ได้แล้ว ช่วงล่างกุกกุกกักกัก เอาตอนนี้ใช้คำว่าเอาแค่มันพอวิ่งได้ก่อนฮะ อย่างอื่นนะ เดี๋ยวว่ากัน
นะครับเหยียบพุ่ง โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอเคนะ แต่เท่าคันบอลได้เปล่าไม่รู้ ต้องลอง แต่พอมันนู่นนี่นั่นมันสมบูรณ์
สมบูรณ์
มันสมบูรณ์ขึ้นมันก็โอเคครับ เกียร์เปลี่ยนนุ่มครับ คุณลุงใกล้จะแอบแซบได้จริงๆนะ เราขอลองคลิกดาวน์หนึ่งทีครับ
ไอ้เชี่ย โอ้โห โอ้โห
แซบไหมครับ
เร็วมาก โอ้ย
โอเคครับคุณลุงแซบอยู่ครับ
แซ่บมากครับ
ในซอยฮะเราเมื่อกี้ก็ขับเร็วไปนิดนึงแต่ว่า ขอลองดูหน่อยว่า เกียร์มันเป็นยังไงเวลา kick down เกียร์มันขึ้นมันลงปกติไหมแต่โอเคครับขึ้นลงปกติครับ แซบอยู่ครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะได้ออกทริปแล้วออกทริปแล้วไว้รถยังไม่เสร็จเลยยังไม่ได้ทำภายในเลยที่อู่ยังไม่เรียบร้อยเลยต้องไปเก็บสีต้องไปเก็บน่ะต้องกลับไปอู่น้องปั้นไปเก็บงานนู่นนี่นั่นอีก ท่านผู้ชมครับ รู้อะครับว่าอยากดูครับรู้ครับว่าอยากชมทุกอาทิตย์แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะนี่คือความจริงแล้วเนี่ยเวลามันชนมาถึงของจริงแล้วเนี่ยที่ รถมันทำไม่ทันคลิปอะ <laughs> พูดเลยว่ารถทำไม่ทันคลิปแล้ว อร่อยอร่อยฮะกับโปรเจกต์นี้ฮะ บาดเจ็บเยอะฮะเหนื่อยครับผมแต่ก็สนุกดีด้วยความรู้ว่าการปั้นรถหนึ่งคันเราจะเจออะไรบ้างเราจะโดนอะไรบ้าง ไปซื้อรถทำแล้ว <laughs> อย่ามาทำเองเลยเสียเวลาชิบหาย
อย่าต่อแรง ต่อได้แต่อย่าแรง
เหนื่อยพูดเลยว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคเดี๋ยว วันนี้ตี้กลับไปโซนของตี้แล้วเดี๋ยวได้รู้แล้วว่าตอนนี้รถอัปเดตมันค่อนข้างเรียบร้อยไปเยอะมากเลยก็เหลือเก็บงานเก็บ detail จุกจุกจิกจิกก็ อีกหลายอย่างนะที่มัน แตกๆหักๆไป มันก็เกาะเป็นข้าวเกรียบหลายที่ฮะเนี่ยแตกฮะ
อืม
แตกฮะอันนี้ไอ้นี่ก็มีอยู่อันเดียวฮะ
แตกอืม อืม อืม
ไอ้มือเหนือหัวคุณก็ หักนะ
อืม
หักฮะแม่งมีอะไรดีบ้างวะเนี่ย
อืม ฝุ่นแม่งร่วงมาเลย
วิทยุก็
โอ้โห
ติดโค้ดครับ โค้ดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเปลี่ยน คอนโซลกับบุ๋ม พวงมาลัยอ่ะต้องหุ้มใหม่ หัวเกียร์หุ้มใหม่เบาะหุ้มใหม่หุ้มใหม่ ทำ อีกแสนหนึ่งจะอยู่ไหมเนี่ย งองแงแล้วพ่อด่าแน่เลย ถึงพ่อจ่ายแต่พ่อก็ด่าคนทำกันนะครับเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
นึกว่าออกไม่ได้ออกได้ออกได้ เฮ้ยทำไม ความรู้สึกแรกเหมือนประตูไม่เปิดเลยวะ
เฮ้ย
อ๋อมันฝืดกันเลยมันฝืดนิดนึง
อ๋อ
เหวอเลยครับโอเค
ตกใจอ่า
ครับผมท่านผู้ชมครับก็ยังไงติดตามโปรเจกต์ลุงแสบแอบแซบได้ครับก็อาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะเพราะว่า มันยังอีกหลายอย่างฮะเหมือนที่บอกแหละมันไม่ใช่น้อยอ่ะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับเหนื่อยครับขี้เกลือขึ้นทั้งตัวแล้วครับร้อน ไปกลับดีกว่า
ไม่ร้องไม่ร้องโอเคครับผม
จะเอารถทิ้งไว้อู่กันโอเคครับ
โอเคครับ
ไปละ